สวัสดีครับ ผมซินแสหลี่หมงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของหลายๆท่านนะครับ ก็อยากจะบอกว่าวันนี้ก็เป็นวันที่ 21 นะครับ พฤศจิกายน 2564 นะครับ ก็วันนี้จะมาพยากรณ์ ผู้ที่เกิดชาวราศีนะครับ ในช่วงของสัปดาห์ นี้นะครับว่าจะมีเหตุการณ์อะไรดีบ้างอะไรที่ควรระวังบ้างนะครับคนไหนเกิดราศีอะไรก็พิมพ์มาได้นะครับและคนไหนนะครับอยากจะได้เลขเด็ดเลขเด่นในงวด ประจำต้นเดือนธันวาที่ถึงนี้ก็ช่วย แชร์ ไลฟ์สดนี้หรือไม่ก็บทความในดูดวงก็ได้นะครับแล้วมาทักที่ inbox ของผมนะครับผมก็จะมีเลขเด็ดเลขเด่นให้นะครับในช่วงของ สลากกินแบ่งรัฐบาลในช่วงของต้นเดือนธันวานั่นเองนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านผ่านพ้นวิกฤตการณ์นะครับในครั้งนี้ทั้งปัญหาการเงินการงานสุขภาพและก็ความรักนะครับผมวันนี้เนี่ย เดี๋ยว จบจากไลฟ์ตรงนี้ไปเดี๋ยวผมก็ต้องมีภารกิจจะต้องเดินทางอยู่นะครับก็ขอ อาจจะ วันนี้อาจจะพยากรณ์อาจจะไม่ได้ อาจจะผิดพลาดไปบ้างก็ขออภัยไว้นะตรงนี้เพราะเดี๋ยวจะต้องมีภารกิจที่จะต้องออกไปทำธุระข้างนอกนะครับอาจจะต้องไลฟ์เร็วนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับก็ วันนี้นะครับผมก็จะไลฟ์ภาพรวมนะครับระหว่าง ช่วงต้นเดือนไอ้ต้นสัปดาห์นะครับจนถึงปลายสัปดาห์ก็คือในช่วงของสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับก็ ผมก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด4กลุ่มนะครับใน1กลุ่มจะมี3ราศีนะครับก็คนไหนเกิดราศีอะไรก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับเช่นราศีธนูคุณก็พิมพ์ราศีธนูมานะครับก็คือมีปี เมษพฤษภเมถุนกรกฎสิงห์กันตุลพิจิกธนูมังกรกุมและราศีมีนนะครับก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับผม นะฮะแล้วก็ คนไหนอยากจะดูดวงผมเป็นการส่วนตัวก็แอดเบอร์แอดไลน์เข้ามาได้นะครับผมทิ้งเบอร์โทรไว้แล้วนะครับถ้าเป็นกำลังใจให้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปตามกลุ่มต่างๆและก็มาขอเลขเด็ดจากผมได้นะครับก็เดี๋ยวผมกำลังจะพยากรณ์แล้วนะครับคนไหนอยากจะดูดวงกับผมผมก็รับดูดวงทั้งแบบวันเดือนปีเกิดลายมือโหงวเฮ้งไพ่ยิปซีจิตใบไม้รวมไปถึงการจัดฮวงจุ้ยเสริมดวงให้คุณได้ดีนะครับแล้วก็ดวงดีดวงเฮงด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ ความเชื่อนะครับแล้วก็การจับพุทธคุณพระเครื่องนะครับบางคนมีพระเครื่องแต่ไม่รู้พระเครื่องนี้มีพุทธคุณด้านอะไรอันนี้เราก็รับตรวจด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากกลุ่มแรกก่อนนะครับกลุ่มแรกนะฮะ กลุ่มแรกเนี่ยจะมีราศีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะฮะ แต่กลุ่มแรกเนี่ย จะกำลังจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวคุณกำลังจะมีการเงินที่ดีขึ้นนะครับจากสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าคุณคาดหวังกับเงินอะไรอยู่และความเห็นใจในที่ทำงานถ้าคุณทำงานเหน็ดเหนื่อยคุณจะได้โบนัสมากขึ้นหรือจะได้ OT หรือจะได้อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการเงินที่ดีขึ้นและจะมีผู้ใหญ่ที่โตกว่าคุณถ้าคุณมีพี่สาวหรือหัวหน้าเป็นผู้หญิงจะได้รับการ ช่วยเหลือได้รับการแบ่งเบานั่นเองในกลุ่มนี้จะโดดเด่นเป็นเรื่องของการเงิน การได้รับการสนับสนุนนะครับวิธีเสริมดวงให้ไปไหว้เทพที่เป็นองค์ผู้หญิงและจะดีนะครับในกลุ่มแรกก็คือมีชาวราศีมังกร นะครับราศีกุม ราศีสิงห์นะครับราศีมังกรราศีกุมและราศีสิงห์นะครับก็ ให้ไป วัดที่มีเทพที่มีองค์ผู้หญิงนะครับแล้วจะดีนะครับเดี๋ยวการเงิน การได้รับการช่วยเหลือถ้าเกิดตอนนี้คุณมีปัญหาการเงินอยู่เดี๋ยวคุณจะได้รับการเห็นใจได้รับการช่วยเหลือได้รับการยุติธรรมของปัญหาที่มีอยู่นะครับในเรื่องของการเงินจะดีขึ้นนั่นเองในสัปดาห์นี้นะครับโดดเด่นที่สุดก็คือราศีกุมนะครับราศีกุมจะโดดเด่นที่สุดนะครับในกลุ่มนี้ ผมขอผ่านกลุ่มแรกไปนะครับ เข้าสู่กลุ่มที่2แล้วนะครับผม กลุ่มที่2เนี่ยมีความรู้สึกสับสนในเรื่องของค่าใช้จ่าย นะครับรู้สึกรายจ่ายจะค่อนข้างเยอะมีมาก็เก็บไม่ค่อยจะอยู่นะครับวิธีเสริมดวงต้องพยายามให้ทานสัตว์และจะดีและพยายาม ให้กับผู้ยากไร้หรือคนแก่หรือเด็กเล็กก็ได้นะครับคุณจะได้มีเงินเก็บนะครับได้นะครับรวมไปถึงคนที่กำลัง หาทางออกในชีวิตเที่ยวเช่นกำลังหางานใหม่ๆนะครับคือวิธีดูง่ายๆคือพยายาม ถ้าเราจะหาทำงานใหม่ต้องหาแหล่งที่อยู่ใกล้บ้านเราอย่าเดินทางไกลมากไม่ฉะนั้นคุณจะหมดเปลืองไปกับค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับนี่วิธีคิดแบบง่ายๆของคนกลุ่มนี้นะครับหรือชาวราศีนี้ก็คือมีราศี มีนนะครับเมษและราศีกันราศีมีนราศีเมษและราศีกันนะครับราศีกันเนี่ยจะโดดเด่นหน่อยนะครับให้วิธีเสริมดวงนะครับให้ไปไหว้พ่อแก่ นะครับว่าพ่อแก่หรือเป็นฤาษีนะครับแล้วจะดีหรือไม่ก็ศาลเจ้า ตายายก็ได้นะครับ ฤาษีหรือศาลตายายก็ได้การเงินคุณจะดีขึ้นและให้ทานสัตว์หรือให้คนแก่คนชราแล้วก็ผู้ยากไร้ก็ได้หรือ คนที่มีศักยภาพการเงินที่ด้อยกว่าเรานะครับอันนี้ก็เป็นวิธีเสริมดวงในกลุ่มนี้ด้วยนะครับผมก็ผ่านกลุ่มนี้ไปนะครับโดดเด่นที่สุดก็คือราศีกันในกลุ่มนี้นะครับ คนไหนนะครับอยากจะได้เลขเด็ดเลขเด่นก็ช่วยแชร์นะครับบทความในดูดวงในเพจของผมหรือก็แชร์ไลฟ์สดนี่ก็ได้นะครับแล้วคุณก็มารับเลขเด็ดใน inbox ของผมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของความเชื่อความ ต้องการของแต่ละบุคคลนะครับ ตอนนี้เนี่ยคุณกำลัง มีเรื่องที่จะต้องเดินทางนะครับ หรือคุณกำลังจะโยกย้ายต่างๆเนี่ยนะครับที่อยู่อาศัยจะให้โชคกับคุณหรือที่ทำงานจะให้โชคกับคุณคุณต้องพยายาม มีความเอาใจใส่กับที่อยู่อาศัยหรือเพิ่งย้ายไปแล้วก็ได้นะครับหรือกำลังจะย้ายที่ย้ายใหม่หรือย้ายเก่าก็แล้วแต่ตอนนี้คุณต้องพยายามเอาใจใส่เจ้าที่เจ้าทาง ที่เราอยู่ก่อนนะครับตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยก่อนหรือคุณคิดกำลังจะย้ายคุณก็รีบไปไหว้ที่อยู่ใหม่ด้วยก็จะดีนะครับแล้วยิ่ง ช่วงนี้ถ้าเกิดมีไปทำบุญต่างถิ่นต่างแดนและจะดีนะครับงานการก็เช่นกันจะมีความเจริญก้าวหน้าที่ดีขึ้นนะครับยิ่งคนไหนทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ ต้องเดินทางเยอะๆคุณจะได้ลูกค้ารายที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนเข้ามานะครับรวมไปถึงคนไหนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ อสังหาริมทรัพย์ก็ดีเช่นกันอาจจะขายงานได้นะครับกลุ่มนี้จะมีราศี พฤษภราศีตุลและราศีธนูนะครับพฤษภราศีตุลและราศีธนูนะครับราศีตุลเนี่ยจะดี ที่สุดนะครับในกลุ่มนี้นะครับจะโดดเด่นที่สุดนั่นเองนะครับจะมีโชคกับที่อยู่อาศัยกับมีโชคกับงานที่คุณทำประจำขอให้คุณตั้งใจอย่างแท้จริงและคุณจะประสบความสำเร็จนะครับในกลุ่มนี้นะครับ พฤษภนะครับราศีตุลและราศีธนูขอให้คุณตั้งใจในงานของตัวเองให้ดีที่สุดเดี๋ยวการงานคุณจะคล่องตัวกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ เดี๋ยวผม พูด วิธีเสริมดวงในกลุ่มนี้เนี่ยต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทางและจะดีนะครับ หรือไม่ก็ไปไหว้วัดที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน บ้างก็จะดีนะครับในกลุ่มที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้นะครับก็คือมี พฤษภนะครับราศีตุลและก็ราศีธนูนะครับก็บอกเคล็ดลับเรื่องการเสริมดวงแล้วนะครับต่อมากลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับ กลุ่มสุดท้ายเนี่ยตอนนี้ท่าทางจะมีปัญหาการเงินสภาพเงินไม่ค่อยดีรวมไปถึงบริวารคุณก็การเงินไม่ดีด้วยนะครับถ้าเป็นไปได้ในสัปดาห์นี้พยายาม อยู่กับตัวเองแล้วก็รักสันโดษหน่อยก็จะดีเพราะว่าคนที่เดี๋ยวเราไปในสังคมก็จะมีคนน่ะเป็นหนี้แล้วก็จะมายืมเงินคุณอีกกลายเป็นคุณอาจจะมีสิทธิ์ เงินช็อตได้นะครับในกลุ่มนี้ก็คือมีราศีเมถุนกรกฎและราศีพิจิกนะครับราศีเมถุนกรกฎและพิจิกนะครับ แล้วก็มีเรื่องของความสับสนในเรื่องของการเงินว่าจะ ใช้จ่ายยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพยายามทำตัวสบายๆไว้ก่อนแล้วพยายาม นั่งอธิษฐานจิตนะครับแล้วก็พยายามกรวดน้ำบ่อยๆนะครับแล้วไปหาวัดที่อยู่ริมแม่น้ำนะครับแล้วหาวัดที่มีองค์ประธานเป็นสี ขาวๆองค์สีขาวแล้วจะดีหรือออกสว่างๆสีสดใส นะครับแล้วจะดีนะครับหรือเป็นวัดที่เพิ่งสร้างใหม่ก็ได้หรือบูรณะใหม่ก็ได้นะครับและจะเป็นการเสริมดวงของคนกลุ่มนี้หรือชาวราศีนี้นะครับก็คือมีราศีเมถุนกรกฎและพิจิกนะครับโดดเด่นที่สุดก็คือชาวราศีพิจิกนะครับแต่ที่แน่ๆอย่าให้ใครยืมตังค์แล้วถ้าเป็นไปได้ก็ ช่วงนี้ไม่ควรสังคมเยอะไม่ฉะนั้นเดี๋ยวคุณจะมีปัญหาการเงินได้เพราะจะมีคนมาขอหยิบยืมเงินคุณหรือขอความช่วยเหลือจากคุณคุณจะกลายเป็นมีปัญหากับการใช้จ่ายนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับแต่โดดเด่นที่สุดก็คือชาวราศีพิจิกนั่นเองนะครับ ผมก็ พยากรณ์ครบทุกกลุ่มครบทุกราศีแล้วนะครับคนไหนต้องการอยากจะดูดวงกับผมก็แอดเบอร์แอดไลน์เข้ามาได้นะครับผมซินแสหลี่หมงนะครับก็ขออวยพรขอให้ทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จในชีวิตคิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนานะครับคิดอะไรไว้ขอให้คุณตั้งใจนะครับและคิดดีทำดีและจงได้ดีนะครับก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขมากๆนะครับเอาไว้โอกาสหน้าผมมีเวลาจะกลับมาไลฟ์พยากรณ์ดูดวงอีกครั้งนะครับขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขมากๆนะครับครับสวัสดีนะครับ